กรกฎาคม รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก
สิ่งที่เราทำกับฉลามอาจจะดูเหมือนเราเนี่ย เอ่อใจร้ายแต่จริงๆแล้วเราก่อกวนฉลามไม่กี่ตัวเพื่อช่วยพวกมันทั้งหมดนะ
ระทึกไปกับประสบการณ์สุดอันตรายในการเผชิญหน้ากับปลานักล่าขนาดใหญ่ ในปลายักษ์ใต้ทะเล
ผมจะใช้เทคโนโลยีวิดีโอความเร็วสูง จับจังหวะการโจมตีของนักล่าบางชนิด
ตื่นตากับเทคโนโลยีการถ่ายวิดีโอขั้นสูง ที่จะเปิดเผยการโจมตีของนักล่า ที่มีความเร็วเป็นอาวุธ ในการเผชิญหน้าสุดอันตราย
เจ็ดร้อยปีก่อนคริสตกาล การรบในจีนใช้รถศึกที่ขี่โดยทหารโดยบางครั้งอาจมีกลุ่มชาวนาถือไม้ด้ามปลายหินด้วยนะครับ
พบกับประวัติศาสตร์อาวุธสมัยใหม่ที่มีจุดเริ่มต้นจากนวัตกรรมอันน่าทึ่งของจีนยุคโบราณในจีนในอดีต
ฤดูกาลกำลังเปลี่ยนในเยลโลสโตน พายุหิมะลูกแรกมาถึงแล้ว แต่ในวันอย่างเช่นวันนี้ผมคงไม่อยู่บ้านเฉยๆแน่
เมื่อความหฤโหดของหน้าหนาวมาเยือนเยลโลสโตน สัตว์ที่นี่จะเตรียมพร้อมกันอย่างไร ในการเดินทางสู่ป่าใหญ่
ผู้เชี่ยวชาญต่างไม่ทราบ แต่ถ้าพวกเขาบอกได้ว่าทำไมขุมทรัพย์จึงถูกฝังที่นี่ และใครน่าจะเป็นคนฝัง พวกเขาน่าจะตอบคำถามของเทอร์รี่ได้
เปิดเผยความลับของสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินในแถบชนบทของอังกฤษในความลับของทองที่สาบสูญ เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนกรกฎาคมทางช่องสำรวจโลก Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า